และนี่คือสูตรสีชมพูไหม มาแล้วครับ มาแล้ว และรองเท้าต้องเป็นสีฟ้า คานาวาโร่ กด Best Player ตรงกลางตัวละ3ครั้งครับจานกดไซ5วิ Best Player ตรงกลางตัวละ3โอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3แล้วไซ5วินะ ไปครับ1 2 3 4 5ไปครับผม และนี่คือสูตรสีชมพูไหม มาแล้วครับ มาแล้ว และรองเท้าต้องเป็นสีฟ้า คานาวาโร่ คานาวาโร่
Paling manis aduh mama eh, salah tinggal saja kau manis eh.
เท้าซ้ายแบบนี้เป็น โรเบโตคาร์ลอสครับผมมาแล้วหนึ่ง
Tinggal saja kau manis eh.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
กด Best Player ตรงกลาง3ตัว3ครั้งครับสวย go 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 มาแล้ว